เขาเมาส์กันในวงการสีกากีแล้วก็วงสังคมที่เขาอยู่ใกล้แวดวงสีกากี
ดี เอางี้
เอางี้ <laughs> ยังไงคะ
ย้อนความกลับไปเมื่อสัก
นาน
สัปดาห์ที่แล้วกระมัง
สัปดาห์ที่แล้ว
นะ
เห็นจะได้
เข้าใจว่าสัปดาห์ที่แล้วกระมัง
ค่ะ
มันมีเรื่องอึกทึกคึกโครม หรือต้นสัปดาห์นี้นะไม่แน่ใจอาจจะต้นสัปดาห์นี้ก็ได้
อ๋อต้นสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์นี้
ต้นสัปดาห์นี้นี่สิ
ต้นสัปดาห์เรานำเสนอไป
ในช่วงต้นสัปดาห์นี้มีสองความเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
ความเคลื่อนไหวที่หนึ่งทนายตั้มบุกไปที่สำนักงานคณะกรรมการปปง
ค่ะ
ไปยื่นข้อมูลให้กับเลขาปปง พร้อมกับร้องขอให้เลขาปปง ใช้อำนาจตามกฎหมายฟอกเงิน
ค่ะเบรก
อายัดทรัพย์สินของมาดามกุ๊กไก่
คือใครอ่ะ
มาดามกุ๊กไก่ก็คือเสาใหญ่คนที่ทนายตั้มเรียกว่าคุณผู้หญิงระดับ
วีวี
VVVIP
3V
VVVIP
ใช่ค่ะ 3V ค่ะ
ซึ่งในเวลาต่อมานะ ทนายตั้มก็บอกว่า ก็เป็น หลังบ้านของผบ.ตร.หลังบ้านของผบ.ต.ศักดิ์นั่นแหละ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอ่ะพูดง่ายๆคุณกุ๊กไก่
ทนายตั้มไปกล่าวหามาดามกุ๊กไก่ รับเงินเว็บพนัน
ค่ะ
เอาเงินเว็บพนันไปฟอก
ค่ะ
เป็นบ้านในอังกฤษ เป็นตลาดแถวแถวลาดปะเขา
ค่ะ
อะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียว ดังนั้นขอให้ยึดอายัดทรัพย์สิน
ไว้ก่อนนะ
ของคุณผู้หญิงระดับ VVVIP และรวมถึงเครือข่ายของคุณผู้หญิง
VVIP ด้วย
รวมถึงเครือข่ายของมาดามกุ๊กไก่ด้วย
ใช่บอกให้เบรกไว้ก่อนนะก่อนที่จะมีการถ่ายโอนทรัพย์สินออกไป
ขณะเดียวกันทนายตั้ม ก็ ไปไกลนะ เปิดตัวละครใหม่เปิดหน้าเปิดตาคนสนิทของมาดามกุ๊กไก่
มาดามกุ๊กไก่
เป็นสารวัตรสาวหล่อ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสารวัตรสาวหล่อไม่ต้องแปลนะสารวัตรสาวหล่อแปลว่าอะไร
โอเค แทบจะในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าพระจันทร์ลายกระต่าย
ค่ะโอ้โหช่วยเปิดเลย
ก็ออกมา ขยายประเด็น
ค่ะ
บอกว่าสารวัตรสาวหล่อเนี่ยเป็นสารวัตรอยู่ที่ตม.
ค่ะ
3 ต้องเข้าใจก่อนนะว่าตม.3 เนี่ยเป็นกองบังคับการที่รับผิดชอบพื้นที่
สุวรรณภูมิ
มากกว่านั้น
เอาเหรอ
มากกว่านั้นมากกว่านั้น
สมุทรปราการ
ตม.3 เนี่ยตม.3 เนี่ยเป็นกองบังคับการที่รับผิดชอบพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่ามันเป็นทำเลทอง
อ๋อจริงทำเลทอง
ของแวดวงธุรกิจ
ค่ะ
ว่ากันว่าพื้นที่ในความรับผิดชอบของตม.3 เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เป็นทำเลทองในการประกอบธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น
อะไรบ้างคะ
สมุทรปราการ
ก็นี่ไง
คนงานเยอะ
โรงงานเยอะโรงงานก็เยอะ
ต่างด้าวเยอะ
โอ้เยอะจริง อ๋อต่างด้าวเยอะนี่เอง คุณผู้ชมนึกออกไหมต่างด้าวเยอะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่
ตม.
สมุทรปราการผมก็เพิ่งรู้นะว่าตม.3รับผิดชอบพื้นที่กว้างมากเลย
ค่ะ
เกือบจะสุดแดนตะวันตก ยันไปจนกระทั่งถึงเกือบสุดแดนตะวันออก
ค่ะ
โดยมีไข่แดงอยู่ที่ปริมณฑลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมุทรปราการ
ค่ะ สมุทรปราการสุวรรณภูม
ดงโรงิงาน
ใช่ค่ะแล้วก็สนามบิน
โอเค เพราะฉะนั้นลายกระต่ายก็ออกมาขยายประเด็นทันที
ค่ะ
สารวัตรสาวหล่อเป็นสารวัตรตม.3
ค่ะ
เป็นสารวัตรที่ใหญ่กว่าผู้กำกับเป็นสารวัตรที่ใหญ่กว่าเผลอๆจะใหญ่กว่าผู้การ
นี่สิ ใหญ่กว่าทุกคนน่ะ
ก็สั่งไม่ได้
ค่ะ
ผู้กำกับก็ต้องฟัง
ฟังสารวัตรมีไหมล่ะ
สารวัตร สิ้นเดือนทีมีอะไรมาก็ชักไว้ 90% เหลือชักไว้
10% ไปแบ่งกัน
90% เหลือ 10% โยนให้เศษโยน
เศษไปแบ่งกันเอง
ให้ระดับผู้กำกับไปแบ่งกัน
ไปกระจายอ่ะ
ในกลุ่มของคนทำงาน โอ้โห แรงกดดันสูงมากในหน่วยงานเรียกร้องให้มีการเคลียร์กันสักทีมันเป็น ศึกสองด้านโอบกระหนาบกันเข้ามาที่มาดามกุ๊กไก่และคนสนิทซึ่งในเวลาต่อมาพวกเขาก็ชี้กันเองแหละก็คือสารวัตรสาวหล่อ
ค่ะ
ก็งงนะสารวัตรสาวหล่อเป็นใคร
อืม
นะ
อืม
ปรากฏว่าด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
ปรากฏว่า เมื่อวันที่30เมษายน
ค่ะ
วันอังคารที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะ
อย่างเงียบเชียบ
ค่ะ
เพิ่งเป็นข่าวเมื่อวาน
ค่ะ
ผู้การตม.3 ต้นสังกัดของสารวัตรสาวหล่อ
ค่ะ ค่ะต้นสังกัดนะ
ผู้การตม.3ก็คือพลตำรวจตรี
ณัฐกร ประภายนค่ะผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ค่ะหรือตม.3
เซ็นคำสั่ง
ค่ะเป็นคำสั่งกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ที่ 85/2567 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจช่วยราชการศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3
ด้วยความเคารพ เป็นคำสั่งที่สนุกสนาน เป็นคำสั่งที่บันเทิงมากเพราะไส้ในของคำสั่ง
ดูคำสั่งเขาสิ ค่ะ
โอ้โห
ภาษาที่เขียนเหรอ
บรรยายหยดย้อยบรรยายหยดย้อยบรรยายหมดเปลือกเอาถึงตาย
พี่ดนัย เหมือนกับเอาที่เขาเมาส์เขาซุบซิบอะมาเขียนเลยอะ
ใครที่ไม่รู้ใครที่ไม่รู้ใครที่ไม่แน่ใจสารวัตรสาวหล่อเป็นใครวะ
คือใคร อ่านตรงนี้ปุ๊บ
อ่านคำสั่งฉบับนี้ ผู้การตม.3เฉลยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยสุดยอดเลยเอาแล้วนะครับอ่านไส้ในเลยตั้งแต่บรรทัดแรกเลย
ค่ะ กรณีข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ช่องอมรินทร์ทีวีพาดพิงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรณีสารวัตรเฟิร์น คนสนิทของมาดามไก่ โดยอ้างเรื่องการมีอำนาจในตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หากใครอยากสบายให้วิ่งหาสารวัตรเฟิร์น นี่ ซึ่งทนายตั้ม โยงสารวัตรเฟิร์นทำไมมีเงินมากมายมาร่วมทำธุรกิจกับมาดามไก่ใช่เงินเกี่ยวเนื่องกับการแต่งตั้งไหมหรือการเก็บหน้าด่านเข้าตัวเอง90ส่วน10หมายถึง 10% นะส่วน 10 คนทำงานเอาไปแบ่งกันและสารวัตรเฟิร์นเคยมาทำงานบ้างไหมนั่น
คนทำงาน เอาเป็นว่าในคำสั่งนี้อ้างอิงสิ่งที่ มันสะพัดอยู่ในสื่อที่มันสะพัดอยู่ในโลกออนไลน์
ค่ะ
หยิบมาเป็นประเด็นในการออกคำสั่งฉบับนี้น่าสนใจ
ตั้งคำสั่งใช่ไหมตั้งคำสั่งในการเด้ง
น่าสนใจ และในคำสั่งบรรยายหยดย้อยสารวัตรสาวหล่อก็คือสารวัตรเฟิร์น
ใช่ค่ะ
ถามต่อแล้วสารวัตรเฟิร์นเป็นใครก็เป็นคนสนิทมาดามไก่
ค่ะ
และถามต่อสารวัตรเฟิร์น ชื่ออะไรไปดูย่อหน้าที่สอง
ใช่ค่ะอ่านหมดเลยไหม
อ่านเลย
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 และระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปช่วยราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2566 ข้อ 6 วงเล็บ 2 จึงให้ข้าราชการตำรวจราย ว่าที่พันตำรวจโทหญิงพิษณีวัฒนจึงโรจน์สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรปราการปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติภารกิจตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 มอบหมายทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงสั่งก็ณวันที่ 30 เมษายน 2567 นั่นแหละคนสั่งก็ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 ค่ะ
เอาเป็นว่า ถ้า ผมถูกฟ้อง ผมจะลากเอาผู้การตม.3
นี่
ผมจะลากเอาผู้การก้อนผู้การก้อนได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าผมถูกฟ้องผมขออนุญาตลากผู้การก้อนเข้ามาร่วมเป็นจำเลยด้วยนะครับ
แล้วก็ถือคำสั่งนี้ไปด้วยนะ
ผมอ้างอิงสาระในคำสั่งของผู้การนะครับผู้การก้อนครับ
เราไม่ได้เปิดชื่อนะเราไม่รู้ว่าใครเรามารู้ตอนอ่านคำสั่งนี้แหละ
สรุป คนสนิทมาดามไก่
คือ
คือสารวัตรเฟิร์น
ค่ะ
สารวัตรเฟิร์นคือพันตำรวจโทหญิงพิษณีวัฒนะจึงโรจน์ ด้วยความเคารพ ผู้การก้อนสุดยอดแน่มากใจถึง นี่
ทำไมคะ จะเมาอะไรคะ
มี exclusive เรื่องหนึ่ง แต่ก่อนจะไปกันที่
ว่า
exclusive เรื่องนั้นนะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
เกี่ยวสิ
โอ้
ไปดูภาพดังต่อไปนี้
อ่ะไปดูพร้อมๆกัน
ย้อนกลับไปดูภาพหมายเลขหนึ่งสักนิดหนึ่ง แน่ ไม่ต้องกักไม่ต้องบัง
เอาไม่เบลอแล้วเหรอ
ไม่เบลอแล้ว
ชื่อชัดขนาดนี้
ผู้การก้อนบรรยายเสร็จสรรพเรียบร้อย
สารวัตรเฟิร์น
ขวามือบนจอก็คือมาดามไก่
ค่ะ
ที่เขาเรียกกันมาดามกุ๊กไก่
มาดามกุ๊กไก่หรือมาดามไก่
มาดามไก่ ทนายตั้มก็บอกว่ามาดามไก่ก็มีความเชื่อมโยงกับผบ.ต่อศักดิ์
ค่ะ
นะด้วยความเคารพกราบผบ.ต่อศักดิ์ กราบผบ.ต่อ ทางของข้อมูลมันเปิดสักขนาดนี้มันก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่ว่ากันไม่โกรธกันเข้าใจกันนะครับขวามือบนจอก็คือมาดามกุ๊กไก่
ค่ะ
ซ้ายมือบนจอก็คือสารวัตรสาวหล่อ
สารวัตรเฟิร์น
หรือสารวัตรเฟิร์น
หรือ
หรือ
พันตำรวจโทหญิงพิษินี
พันตำรวจโทหญิง โอเคประมาณนี้นะครับเห็นใช่ไหมครับ
เห็นชัดค่ะเห็นหน้าด้วยค่ะพี่ดนัย
เห็นชัด สารวัตรเฟิร์นคนรู้ใจของมาดามไก่
คนสนิทคนสนิท
พลิกไปดู แผ่นที่2ครับ
ค่ะ เขาทำกิจกรรมร่วมกันคู่กันเนอะเขาสนิทกันเนอะ
ก็เป็นคนสนิทไง
สนิทกันไงสนิทกันมากไง
เพราะเป็นคนสนิทดังนั้นจึงมี กิจกรรมร่วมกันมันก็เป็นธรรมดาซ้ายมือบนจอก็คือมาดามไก่ขวามือก็คือ
อ๋อ สารวัตรเฟิร์น
สารวัตรเฟิร์น ไปดูที่3เป็นภาพสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ
เขาเน้นกิจกรรมสายบุญกันเนอะ
ก็ในกิจกรรมสายบุญนะก็ดี
เขามาสายบุญสายบุญ
ก็มาดามไก่กับคนสนิทก็เดินสายบุญอ่ะก็ว่ากันไปก็ว่ากันไป
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสารวัตรเฟิร์นนะในแวดวงตำรวจเขาก็นินทากัน
เอาเหรอ
ค่อนข้าง
ว่า
หนึ่ง show off
อ๋อ
เวลาอยู่กับมาดาม ไก่ก็ชอบ show off ขณะเดียวกันก็โชว์พาว
โชว์พราวด้วยเขามีพาวให้โชว์ไง
มีพาวให้โชว์
เพราะเขามีพาวให้โชว์ไงเขาเลยโชว์
ดูภาพหมายเลข4ดูภาพหมายเลข4นะ เห็นตาลปัตรใช่ไหมครับ
ตาลปัตรสีชมพู
ตาลปัตรสีชมพู
มองข้างบน
มีอักษรย่อ พอ แล้วก็นอนเนน พอนอนเนนย่อจากอะไรดูขอบด้านบนของตาลปัตรสิครับ
พันตำรวจโทหญิงพิษินีวัฒนจึงโรจน์ค่ะอ๋อพอนอมาจากตรงนี้พิษินี
ผมก็งงๆนะ เอาชื่อตัวเอง
มาทำ
และเอาโลโก้ประจำตัวของตัวเองไป ปรากฏอยู่บนตาลปัตรแล้วก็ถวายพระได้ด้วยเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบสีชมพูหวานแหววเลย
ทำได้เหรออันนี้
ทีนี้เนื่องมาจากว่ามันมีลายน้ำระบุถึงที่มาของตาลปัตรหวานเจี๊ยบ
ค่ะ
สีชมพู ร้านบูชาสังฆภัณฑ์ เราจึงเข้าไปในเว็บไซต์ของร้านบูชาสังฆภัณฑ์ก็ถึงบางอ้อ
ค่ะ ค่ะ
ว่าร้านบูชาสังฆภัณฑ์ได้หยิบฉวยเอาตาลปัตรที่มีโลโก้ประจำตัวของสารวัตรเฟิร์น มาเป็น prop ประกอบ ในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ทางการตลาดของร้านเขานั่นแหละ
ทางการตลาดของตัวเอง
ออกแบบตัวอย่าง
บรรยายว่า
เขาเขียนว่าตาลปัตรสีชมพูพันตำรวจโทหญิงพิษณีวัฒนจึงโรจน์ทางร้านพร้อมออกแบบตัวอย่างให้ดูก่อนเบื้องต้นจนกว่าจะถูกใจ หลังจากที่ลูกค้าได้ทำการมัดจำสั่งซื้อ ทางร้านมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเป็นธุระในการอำนวยความสะดวกและผลิตงานตาลปัตรย่ามโดยทีมงานออกแบบที่มากด้วยประสบการณ์ปักด้วยระบบคอมพิวเตอร์สามารถปักชื่อลูกค้าปักโลโก้บริษัทหรือปักตราหน่วยงานต่างๆได้ครับรบกวนลูกค้าสั่งล่วงหน้าประมาณ 15-20 วันครับแล้วมีเบอร์โทรติดต่อ
สรุปก็คือร้านบูชาสังฆภัณฑ์เขารับ
ร้านเขารับออกแบบ
ออกแบบตาลปัตรย่ามและอื่นๆอีกมากมาย
ตาลปัตร ย่าม
ออกแบบโดยเอาโลโก้โดยเอาชื่อของคนจ้าง ไปประดับไว้บนตาลปัตรบนย่าม ผมนึกเล่นๆนะถ้าจะมีย่ามสีชมพูมีโลโก้พอพานแล้วก็นอเนนแล้วก็มีชื่อที่ขอบย่ามว่า
ทำไมคะ
พิษินีมันก็คง สาแก่ใจดี เนี่ยในสังคมตำรวจเขาก็นินทาเขาก็นินทากัน
แต่งงนะเอาชื่อไปปักอย่างนี้ได้เนอะ
ก็มีด้วยเหรอ
เคยเห็นแต่เป็นคำเตือนคำสอนอะนึกออกปะ
ครับ คือคำเตือนคำสอน
ที่จะเห็นบนตาลปัตรอะ
ที่จะเห็
ใช่คำเตือนคำสอนหรือเป็นสัญลักษณ์ของวัด
น ปรากฏว่า ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมจริงๆที่เพิ่งได้เห็นเอาชื่อของตัวเองแล้วก็สร้างโลโก้ของตัวเองไปประดับบนตาลปัตรถวายพระสุดยอดเลย
อืมอยู่วัดไหนเนี่ย
นี่ไง
ถวายวัดไหนเนี่ย
ในแวดวงตำรวจเขาจึงพูดกันอยู่เยอะเหลือเกินสารวัตรเฟิร์นคนสนิทของมาดามไก่
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ทั้ง show off และทั้งโชว์พาว บางครั้งก็ประเจิดประเจ้อบางครั้งก็เยอะเขาก็พูดกัน
อืม
ไปดูภาพที่6ครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่าง
ค่ะ
show off สุดๆ
นี่สายบุญไงสายบุญขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญมหากุศลกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ
จากนั้นก็มีภาพและชื่อของประธานฝ่ายฆราวาส
ค่ะ
ด้านล่างข้อความ
ค่ะ
สังเกตนะครับจากซ้ายไปขวา
ชื่อแรก อืม
จากซ้ายไปขวา
ค่ะ
ปกติเนี่ย ภาษาไทยเวลาจะเขียนหรือเวลาจะอ่านมันเริ่มจากซ้ายไปขวาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะไม่อ่านขวามาซ้ายนะ
ดังนั้นซ้ายย่อมมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แล้วรู้ไหมซ้ายใคร
คราวนี้แต่คราวนี้ดูภาพดูชื่อของประธานฝ่ายฆราวาสที่อยู่ด้านล่างซ้ายคนที่หนึ่งคือ
พันตำรวจโทหญิงพิษณีวัฒนจึงโรจน์
โอ้โห โอ้โห ถ้าไม่มีชื่อผมนึกว่าเป็นสารวัตรผู้ชายนะเนี่ย โอเค
ถัดไป
ถัดไปคนที่สอง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์คุณนิพาพันธ์
คนที่สอง
คุณนิพาวันสุขวิมล
คนที่สองก็คือมาดามไก่
ค่ะ
คนที่สองก็คือมาดามไก่
แต่ข้อความเขาเขียนรวม
นิพาพันธ์สุขวิมลแล้วก็ขวามือสุดก็จึงเป็นผบ.ต่อศักดิ์สุขวิมล
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ข้อความเขาเขียน
ทั้งสามร่วมกันเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ประธานฝ่ายฆราวาสทอดกฐินสามัคคีวัดเนี้ยวัดเนินสว่างทางหลวง
เล่าให้ฟังก็แล้วกัน ต่อไปนี้
อ่ะอินไซต์มา
พูดกันสนั่นหวั่นไหว คือต้องเข้าใจ background ของผู้การก้อนก่อน
ทำไมคะ
และผู้การก้อนหรือพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนนะ เดิมเป็นผู้การอำนวยการอยู่ตำรวจไซเบอร์
อ๋อเคยอยู่ตำรวจไซเบอร์
ในเวลาต่อมา ถูกโยกไปเป็นผู้การไซเบอร์2
ค่ะ ไซเบอร์2
แต่ล่าสุดถูกโยกไปเป็นผู้การตม.3 รับผิดชอบพื้นที่ที่มันเป็น
นี่ไง
สุดยอดครีมของพื้นที่สตม.
ที่ทุกคนใฝ่ฝัน
ถูกแน่นอนที่สุดตม.3ย่อมดีกว่าไซเบอร์2
อ๋อแน่นอน 100% ค่ะ
หรือสท 2และแน่นอนสท2มันย่อมดีกว่าอำนวยการถูกต้องไหมฮะ
โอ้ยิ่งเลยค่ะ อ๋อใช่ค่ะถ้าจะเปรียบแบบนั้นถูกต้องค่ะตาม
โอเค
step ค่ะ
ถามว่า ผู้การก้อนมาถึงวันนี้ได้เพราะใครมาได้อย่างไร ไม่โกรธกันนะผู้การก้อน
เพราะใครคะ
ผู้การก้อนเป็นสายตรงของบิ๊กเจี๊ยบผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
คนปัจจุบันใช่ไหม
บิ๊กเจี๊ยบเป็นสายตรงของผบ.ต่อศักดิ์ ดังนั้นผู้การก้อนก็คือคนในเครือข่ายของผบ.ต่อศักดิ์
อาจกล่าวได้เช่นนั้นต้องมองแบบนั้นแหละถ้านับทางสายลงมา
คำถามต่อไปก็คือ ผู้การก้อนกล้ามากนะ ที่สั่งเด้ง สารวัตรเฟิร์น
หรือมีใครบอกให้เด้งไหม
แต่ว่ากันที่จริงนะมันก็ระแคะระคายกันมาสักหลายวันแล้วล่ะสัก 2-3 วันแล้วล่ะว่า ตั้มออกมาเปิดซะขนาดนี้ พระจันทร์ลายกระต่ายออกมากระทืบซ้ำซะขนาดนี้
โอ้โหแฉ detail อีก
มันเสียถึงผู้หลักผู้ใหญ่ มันต้อง
จัดการ
จัดการ
ปล่อยนิ่งเฉยไม่ได้
มันต้ องโชว์ มันต้องคัดทิ้งมันต้องตัดทิ้ง อะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็มี ข่าวระแคะระคายมาทำนองนี้ไง
แล้วในที่สุดก็เห็นยังคะคำสั่ง
ว่ากันว่ามาดามไก่ก็เรียกผู้การก้อนไปพบ
ค่ะ แล้วไงคะผู้การก้อนไปพบไหม
ไม่ ไป ผมจึงพาดหัวข่าวว่าแน่มากผู้การก้อน มาดามไก่เรียกไปไม่ไป
แล้วคำสั่งที่ออกมาเป็นไงล่ะ
จบ อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะตามมา
รอดูกันต่อไปหลังจากนี้
แต่หลังจากผมว่าหลังจากนี้มาดามไก่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
สารวัตรเฟิร์น ค่ะ นี่แหละเขาไม่ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์กันแล้วใช่ไหม
กระบอง ถูกอุ้ย
เพราะว่ามีคำสั่งแบบนี้ให้ขาดจากหน้าที่เดิม
อุ้ย อุ้ย